Bitcoin หรือ Stablecoin เป็นภัยคุกคาม ของโลกนี้หรือของรัฐบาลมากกว่ากัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปรับชมหลังคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin เช่นเคยนะครับ เนื่องจาก Bitcoin นะครับก็ ช่วงนี้ก็อยู่ในราคานะครับประมาณ ล้านเจ็ดนะครับล้านเจ็ดแสนนะครับ แล้วก็ น่าจะ วิ่งสู้ฟัดกันน่าพอสมควรเลยนะครับ ก็มีหลายกระแสนะครับที่ ตอนนี้ในภาคของ ธนาคารนะครับ ก็เริ่มที่จะยอมรับ Bitcoin มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่า Bitcoin มันก็จะมีกระแสทั้งบวกทั้งลบนะครับ นั้น Bitcoin นะครับในตอนนี้นะครับก็มีผู้ให้ความเห็นนะครับสามความเห็นด้วยกันนะครับฉะนั้น ในสามความเห็นเนี่ยเราจะมาสรุปกันนะครับว่า Bitcoin หรือ Stablecoin นะครับ อันไหนนะครับที่โดนถูกโจมตีมากกว่ากันครับ ฉะนั้น อะไรเป็นที่รัฐบาลคิดนะครับว่าเป็นภัยคุกคามมากกว่าระหว่าง Bitcoin หรือ Stablecoin นะครับผมจะเท้าความข่าวสักนิดหน่อยนะครับ โดยนายมิเชลเซเลอร์นะครับ ซี อี โอ ของ MicroStrategy นะครับเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับและเขาได้นำเสนอนะครับ และให้บทสัมภาษณ์ใน Kitco นะครับ News นะครับเขาได้สัมภาษณ์ ว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ที่แข็งแกร่งมากนะครับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เป็น อ่า เป็นที่นิยมนะครับเป็นที่แพร่หลายนะครับในข่าวเนี่ยเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นการ disrupt นะครับ เทคโนโลยีต่างๆของโลกนะครับแล้วก็ เห็นการเติบโตของมันเนี่ยนะครับมันเนี่ยเติบโตมากกว่าบริษัทเทคนะครับในหลายๆในหลายๆบริษัทนะครับที่เป็นบริษัทชั้นนำอย่าง Amazon Apple Facebook Google นะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยก็ disrupt มากกว่า ธุรกิจอื่นๆนะครับที่เป็นธุรกิจเทคนะครับและ Bitcoin นะครับก็จะเป็น สิ่งนะครับที่ คงทนยาวนานนะครับและไม่มีพิษมีภัยนะครับที่เชลเซเลอร์ได้พูดเอาไว้นะครับก็ Bitcoin เนี่ยมันมันคงปลอดภัยนะครับและเป็นไปไม่ได้นะครับที่รัฐบาลเนี่ยนะครับจะมาโจมตี Bitcoin นะครับเนื่องจากว่า รัฐบาลน่าจะ กังวลนะครับหรือ worry พวก Stablecoin มากกว่านะครับ แต่ว่านะครับ ก็เขาบอกว่า Stablecoin เนี่ยมัน มันเป็นตัวแทนนะครับของเงินโลกยุคดิจิตอลนะครับและมันจะทำลายเงินสกุลท้องถิ่นจริงๆ นะครับซึ่ง Stablecoin เนี่ยนะครับก็เป็นเงินที่ คล้ายๆกับเงินท้องถิ่นเงิน ยู เอส ดอลลาร์เงินอะไรดิจิตอลหยวนนะครับซึ่งเป็นสกุลท้องถิ่นแบบสกุลดิจิตอลนะครับเขาบอกมันจะทำลายเงินสกุลท้องถิ่นมากกว่านะครับเพราะว่าธนาคารกลางเองนะครับเขาก็ต้องปกป้องค่าเงินต่างๆนั้น Stablecoin นะครับน่าจะเป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาทำลายนะครับระบบการเงินของโลกเก่านะครับ ไอสิ่งที่เขาเสนออีกอย่างนะครับในเนื้อข่าวเนี่ยน่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่านายเจอโรม พาวเวลนะครับเคยพูดเอาไว้ว่า Bitcoin นะครับคือทองคำในโลกยุคดิจิตอลนะครับฉะนั้น Bitcoin ไม่ใช่เงินนะครับไม่ใช่ยูโรไม่ใช่ดอลลาร์ไม่ใช่ เงินหยวนไม่ใช่อะไรพวกนี้นะครับแต่ Bitcoin เนี่ยแข่งขันกับทองคำและเงินนะครับและ อี ที เอฟ กองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนและหุ้นนะครับพวกนี้มากกว่านะครับนั้น Bitcoin จะ เขาบอกว่าจะไม่ใช่ตัวแทนนะครับของ สกุลเงินนะครับอันนี้ก็ พูดไปเหมือนคนละประเด็นกันเลยนะครับซึ่ง ในเรื่องของอื่นๆเนี่ยนะครับในภาคของรัฐบาลนะครับเมื่อไปถึง ท้ายข่าวเนี่ยนะครับ ทางรัฐบาลนะครับได้ ดูประเด็นของฝั่งรัฐบาลมากนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ และรัฐบาลนะครับก็ได้มีประเด็นว่าตอนนี้นะครับเขาพยายามที่จะร่างกฎหมายนะครับเพื่อจะควบคุมการขุดของ Bitcoin นะครับโดยเฉพาะตอนเหนือของนิวยอร์กครับก็อาจจะถูกปิดตัวลงนะครับเพื่อจะประเมินผลกระทบว่า บิทคอยน์เนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมมากน้อยขนาดไหนก่อนที่จะทำการเปิดเมืองได้ก็คือการ พยายามที่จะควบคุมบิทคอยน์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ถามบอกว่าเป็นความจริงไหมนะครับที่รัฐบาลเนี่ย พยายาม กลัว Stablecoin หรือ Bitcoin มากกว่ากัน ถ้าดูข่าวจากตรงนี้นะครับรัฐบาลกลัว Bitcoin มากกว่านะครับแต่ว่านะครับ Bitcoin นะ นะครับที่นายเซลเลอร์พูดนะครับ มันจะมั่นคงนะครับ และมันจะเป็นตัว disrupt ของในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มีคนหนึ่งที่นำเสนอคือนายแอนดริว เฟรชแมนนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ควอนตัมนะครับ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า Bitcoin นะครับ มันก็เป็นแค่ short term ช่วงสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ควอนตัมเสร็จมานะครับ เราได้ทำหลายคลิปแล้วนะ คอมพิวเตอร์ควอนตัมนะครับ ก็กลับไปดูได้ แต่คอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยนะครับ มันมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งคือ มันสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้รวดเร็วนะครับ สามารถที่จะ แฮ็ก เข้าระบบนะครับ หรือแฮ็กเข้าคอมพิวเตอร์ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ได้อย่างรวดเร็วเลย นะครับ ฉะนั้นถ้าควอนตัม คอมพิวเตอร์ควอนตัมเข้ามา Bitcoin อาจจะมีค่าเป็นศูนย์เลยก็ได้นะครับ เพราะว่า Bitcoin โดนแฮ็กนะครับ โดนทำอะไรได้อย่างง่ายดายนะครับ ถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ควอนตัมสำเร็จขึ้นมานะครับ ซึ่ง เรามาปิดท้ายในคำถามกันนะครับว่า เรื่องของ Stablecoin นะครับ และเรื่องของ Bitcoin อะไรถูกโจมตีมากกว่ากันนะครับ ซึ่ง นาย มิเชล เซเลอร์นะครับ ซี อี โอ ของ MicroStrategy นะครับ ก็ต้องอิงอยู่ทาง Bitcoin อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเห็นการผลประกอบการของเขานะครับ ที่เขาเนี่ย ถือครอง Bitcoin นะครับ เป็นจำนวนมากเลยนะครับ จุด ห้าพันล้าน ดอลลาร์นะครับ ในงบดุลของตัวเขาเองนะครับ ฉะนั้นเขาเห็นเรื่องของ Bitcoin นะครับ เป็นช่องทางที่เขาได้กำไรนะครับ แต่ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ รัฐบาลเนี่ย ต้องเล็ง Bitcoin ก่อน เพราะ Bitcoin มัน ชื่อมันมีความน่าเชื่อถือมันดังมากที่สุดนะครับ ในตระกูลของคริปโตเคอเรนซีนั้น รัฐบาลก็พยายามโจมตี Bitcoin มากกว่า รวมถึงเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างคอมพิวเตอร์ควอนตัมนะครับ โดยนายแอนดริวนะครับ ก็บอกว่าถ้าเทคโนโลยีนี้มานะครับ Bitcoin ก็อาจจะโดน disrupt ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับ ก็ต้องตอบได้เลยว่า Bitcoin นะครับ เป็น สินทรัพย์นะครับ หรือเป็น สิ่งที่ จะโดน โจมตีจากฝ่ายตรงข้ามมากกว่า Stablecoin อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ ข้อความนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่ ถ้าเป็นประโยชน์ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่อง Bitcoin ได้ทุกสัปดาห์เลย เราจะมีการอัปเดตคลิปอยู่สม่ำเสมอนะครับ เรามี สาม ช่องทางคือ Blockdit Facebook และ Youtube สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ <laughs>